มีการแสดงพื้นบ้านภูมินาชาบ้านสอย่างค่ะระบำร้องแก้กับลิเกตาค่ะระบาร้องแก้เป็นการแสดงร้องแก้กันระหว่างชายหญิงเนื้อหาเที่ยวพาราสีกันโดยใช้วัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นมาร้องโต้ตอบกันอย่างไพเราะกินใจและได้ความรู้อย่างท่วมทน้นลิเกตา เป็นการแสดงพื้นบ้านที่ยุคสมัยลิเกรุ่งเรืองหนุ่มสาวนำลิเกมาร้องโต้ตอบกันโดยเล่นกันในป่าในกลางทุ่งบนหลังควายจึ่งเรียกกันว่าลิเกป่าไพเราะและเสียแทงอารมณ์ความรู้สึกอย่างมาก 3. ิลปินพื้นบ้านหวังพระทาตุตำบลไรดรึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรชุมชนเก่าแก่ที่ไม่ได้มีการย้ายเข้าออกหลายร้อยปีทำให้มีการแสดงที่เป็นโบราณซ่อนอยู่เป็นจำนวนมากผู้นำในการแสดงคือแม่เสนอสิทธิและอาจารย์สุขศรีสิทธิที่รวบรวมศิลปินเข้าไว้อย่างเป็นปึกแผ่นมั่นคงมีหลากหลายประเภท สวัสดีค่ะฉันนางสาวศรีสิทธินะคะเศิลปินพื้นบ้านของออตำบลไตรจึงนะคะได้นำเพลงระบำกอไก่เพลงรำโทนระบำกอไก่เป็นการแสดงที่แสดงถึงอัจฉริยภาพของภาษาตั้งแต่กอไก่ถึงหอน์นูกเป็นการสอนภาษาไทยที่ชาญทลา เท่าที่เคยพบมาเนื้อหาของเพลงสนุกสนานกินใจไพเราะน่าฟังยิ่งนะรำคล้องช้างเป็นการแสดงที่ไพเราะอ่อนโยนลักษณะคล้ายเพลงกล่อมเด็กแตกต่างจากระบำคล้องช้างเมืองนครชุมรำวงพื้นบ้านเนื้อหาของเพลงบอกถึงประวัติศาสตร์และความเป็นมาของบ้านเมืองในแต่ละยุคสมัยอย่างเด่นชัดที่สุด 4. เสอปินพื้นบ้านเขาทองตำบลใจรึงอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรชาวเขาทองอพยพมาจากตำบลเขาทองอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์แต่ยังรักษาวัฒนธรรมการแสดงไว้ได้อย่างดีที่สุดภายใต้การนำของนางนามเผื่อคล้ายและนายชดเผื่อคล้ายสองสามีภรรยาภูมมุ่งมั่นในการสืบสารวัฒนธรรมการแสดง มีการแสดงหลายชุดอาทิรำโทนเถาทองมีเพลงไพเราะจำนวนมากการรำชี้บทคือแสดงท่ารำตามเนื้อหานั้นๆถือว่าเป็นสุดยอดของการแสดงรำโทนเลยทีเดียวเต้นกรรมรำเคียวมีเนื้อเพลงและมีลีลาที่แตกต่างไพเราะน่าฟังท่ารำสวยงามเหมาะสำหรับการสืบทอดวัฒนธรรมไว้ 5. ศิลปินพื้นบ้านชาววังแขมอเภอคลองคลุงังหวัดกำแพงเพชรภายใต้การนำของกำนันฟุ้งปานสุดกำนันตำบลวังแขมสวัสดีครับผมในฟุ้งปานสุดกำนันตำบลวังแขมจากศูนย์วัฒนธรรมไทยสายใหญ่ชุมชนตำบลวังแขมตำบลวังยางได้น,นำเพลงพื้นบ้านของศูนย์วัฒนธรรมก็คือเพลงชอย ปูัญาท้องถิ่นของตำบลวังแขมบางยางของอำเภอขงคุครับการเล่นเพลงชอยนับว่าดัดแปลงแต่งเติมเนื้อร้องได้อย่างงดงามไพเราะและท่งคุณค่ามากที่สุดการทัศนศึกษาสัมนาศิลปินพื้นบ้านกำแพงเพชรในครั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากกลุ่มส่งเสริมการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดกำแพงเพชรที่ร่วมดำเนินการบูรณาการ กับสภาวัฒนธรรมจังหวัดกำแพงเพชรนับเป็นงานที่ทรงคุณค่าอนเนกอนันต์ครั้งหนึ่งสำหรับศิลปินพื้นบ้านกำแพงเพชรและสังคมกำแพงเพชรของเราหลังจากที่เราได้ชมเรื่องราวของนครสวรรค์น,นะครับเป็นที่นครสวรรค์ครบถ้วนนะครับไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านศูนใจใยายชุมชนจจนเสนศูนใจใยญ่ชุมชนเขาทอง และที่พิพิธภัณฑ์ปราคนครสุวรรณและบึงบริเภทเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนก็มีความสุขนะฮะมานำเสนอเรื่องราวต่างๆโจทขาลกันเล่ากันฟังอย่างสุขสนานบนรถนะฮะยังมีความสุขเลยเรากลับถึงจามเทเวศประมาณสักสามทุ่มเศษนะครับถามทุกท่านว่าถ้ามีโอกาสอีกขอไปอีกนะฮะซึ่งเราก็พร้อมที่จะนําเสนอเรื่องราวเหล่านี้ให้กับศิลปินทั้งหมดนะครับ ต้องขอบคุณศูนย์การศึกษาอ,อาชีวศัยนะครับของกำแพงเพชรนะครับที่บรุรณาการร่วมกับสภาวัฒนากำแพงเพชรสำนักงานวัฒน์จังหวัดกำแพงเพชรโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องขอบคุณสภาวัฒนาจังหวัดนครสวรรค์อาจารย์ณภีพรยาพรและสำนักงานวัฒน์จังหวัดนครสวรรค์น,นะครับที่ดูแลพวกเราตลอดเส้นทางเป็นอย่างดีนะครับอาหารการกินรวมทั้งทุกสงทุกอย่างท,ที่ที่บริการเราถือว่ามีความสุขมากทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ ต้องลงาค่ะไปก่อนนะครับสวัสดีครับ